Happy birthday to you ก็ฉลอง birthday ย้อนหลังที่ญี่ปุ่นกันไปเลยดีครับสำหรับน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของพวกเรา Happy birthday ย้อนหลังนะ และด้านน้องบีมพิมพิชยา บินถึงปารีสปั๊บแข่งปุ๊บชนะกันไปเลยนะครับสำหรับ ซี วี อี Championship Volleyball สองพันยี่สิบห้า คลิปนี้พี่โจมีโปรแกรมแข่งของสาวไทยมาฝากอีกเหมือนเดิมจ้า baby ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ แล้วไป birthday น้องบุ๋มบิ๋มกันก่อนเลยนะ เมเมเมโอ้โห Happy birthday นะคะ น้องบุ๋มบิ๋มพี่โจและ เอฟ ซี นะคะ ก็ขอให้น้องบุ๋มบิ๋มของพวกเรา แข็งแรงแข็งแรง สวยๆอยู่แล้วก็ให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก มีความสุขมากๆ และขอให้ได้แชมป์ เอส วี League ไปเลยจ้า ครบ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ ก็อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ น้องไก่ก็ไป birthday น้องบุ๋มบิ๋มด้วยนะอ่ะ เรากันไปที่ลีกยุโรปก่อนเลยทุกคนนะคะ รายการแข่งขัน ซี วี อี Championship League วอลเลย์ สองพันยี่สิบห้า ลีกยุโรปนะ เป็นแบบ big league เลยบอกได้เลยนะ มีทีมดังๆ มีดาววอลเลย์บอลตัว top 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 star นะคะ จากทั่วทุกมุมโลก และน้องบีมพิมพิชยาของเรา ก็บินด่วนไปยังปารีสเรียบร้อย เพื่อทำการแข่งขัน เช้าวันนี้นะคะ ตีสองเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ เจอกับ รีวาเลียส ปารีส เอส ซี นะ น้องบีมพิมพิชยาของพวกเราก็เอาชนะไปได้นะคะ สามโบกันเลยนะ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบสาม และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนนะคะ เริ่มแบบเล่นเข้าขากันแล้วนะ ก็เห็นรอยยิ้มสดใสของน้องบีมและผองเพื่อน ก็ดูโล่งๆใจเนอะว่าไหมที่นี่ก็เหลือแค่โค้ชเห็นความสามารถแล้วก็ให้โอกาสลูกเราลงไปเล่น งานนี้มีเฮแน่นอน อย่างที่พี่โจบอกนะคะ ก็คือไม่ได้ไปเล่นตำแหน่งบีหลังนะ แต่ว่าเราไปเล่นตำแหน่งหัวเสาก็เรามี skill เทพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้ได้รับโอกาสไป ส่วนด้านน้องโมเมก็เช่นกันนะคะ ซี เอส Rapid Bucharest นะคะ ก็ไปแข่งลีกเดียวกันกับน้องบีมนี่เลยนะ ซี วี อี Championship นี่แหละนะทุกคน จะแข่งตีสองวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ แปด เจอกับโรม่าวอลเล่นะ เราไปกันที่ลีกญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ลีกญี่ปุ่นก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ ห้า แล้วทุกคน week ห้า นะคะสำหรับ เอส วี League เสาร์อาทิตย์นี้ เก้าถึงสิบ big match big match น้องบุมบิมของเราเน่ฉลอง birthday ไปเลยเอาชนะเดนโซ แอล ดี บี ให้ได้ โปรแกรมแข่งลีกญี่ปุ่นนะคะ เอส วี League เสาร์อาทิตย์นี้ เก้า และ สิบ พฤศจิกายนนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ทีมของน้องบุมบิม วิกตอรินาฮิเมจิ จะปะทะเดือดกับเดนโซ แอล ดี บี ทีมหัวตารางผู้ไม่เคยแพ้ใครเน่ ลุยไปเลยแก๊งคุณหนู ถ้าชนะแล้วก็ ฉลอง birthday อีกรอบ พี่โจว่า สามสอง อะ ฮิเมจิกำลังมาแรงมาแรงนะ แล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเหมือนกันนะคะ ทีมของน้องยูฟ่าบ้าพลัง อารันมาเล่ ก็ยังไม่เคยชนะใครเลยแต่แมตช์นี้แหละ จะเอาชนะคุโรเบะอควาเฟรี่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าสู้ต่อไปจีบัน คู่ต่อไป สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีเหมือนกันนะคะ ทีมของน้องแนนนะคะ แล้วก็น้องนุกนิก พี เอฟ ยู Blue Cat ก็จะเจอกับทีมของน้องไก่ ไก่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  กุนมากินวิง เน่เชียร์ใครดีนะ บอลสั้นเจอกับบอลสั้น เน่เอาละสิเอาละสิไม่เป็นไร เชียร์ซ้ายทีขวาทีเหมือนเดิม อีกคู่หนึ่งนะคะ เที่ยง ห้านาทีนะคะ ทีมของน้องเตย ควีนซีคาริยาก็จะเจอกับโทเรแอโลนะน่าจะผ่านได้พี่โจว่า week นี้นะคะ น้องเพียว เอ็น อี ซี ของเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยจ้า ไปพูดถึงน้องยูฟ่านิดนึง น้องยูฟ่าบ้าพลังของเราเนี่ยนะ ถึงแม้ผลงานเนี่ยจะออกมายังไงก็แล้วแต่ คือทุกครั้งที่ได้ลงสนามเนี่ยลูกเราก็เล่นเต็มที่ปล่อยหมดแม็กอยู่แล้ว รอเชียร์กันได้เลยนะคะ แมตช์นี้พี่โจว่าสามารถเอาชนะคุโรเบะได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมนิดนึงเด็กคนนี้นะ นอกจากผลงานจะออกมาดีแล้วนี่นะคะ ยังใจบุญและกตัญญูอีกด้วย หลายวันก่อนนะคะ ประมาณอาทิตย์แล้วเนี่ย น้องยูฟ่าของพวกเราก็บริจาคเงินให้กับโรงเรียนเก่า เย่เย่เย่ปรบมือรัว เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทแทมแทมแทมเพื่อสนับสนุนการแข่งขันวอลเลย์บอลในโรงเรียน ว้าวว้าวสุดยอดอ่ะ คือแบบเป็นอีกหนึ่งความน่ารักของเด็กคนนี้เลยอ่ะนะ นอกจากบ้าพลังแล้ว เป็นเด็กอารมณ์ดีก็ส่งต่ออนาคตให้นะคะ ให้กับวอลเลย์บอลรุ่นน้องๆน่ารักมาก สาวไทยเรานี่นะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ลืมบ้านเกิด <laughs> ดีงามมากๆเลยนะคะ ก็ติดตามผลงานแข่งขันของน้องๆได้นะคะ ในช่องของพี่โจโจ fit&fun นะ เหมือนเดิม baby ในช่องของพี่โจมีของขายแล้วนะ โทรศัพท์เก่าใช้มานานแล้วเอามาแลกไข่ฮะไม่ใช่ <laughs> ใช้มานานมาก สามพัน ปีแล้วอะไรแบบนี้ดูไม่ค่อยชัดเชียร์ไม่สนุก ส่องในช่องดูผลิตภัณฑ์ได้เลยจ้า หรือแฟนๆ เอฟ ซี อยากได้สินค้าอะไรยังไงเป็นพิเศษ ก็บอกมาโลดจ้า ขอบคุณที่อุดหนุนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการกดสมัครสมาชิกช่อง และทุกการอุดหนุนพี่โจ ขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ